ฝึกจิตเนี่ยก็คือการเรียนรู้ นะการเรียนรู้จิตตัวเองนั่นแหละไม่ใช่เป็นการบังคับบัญชา ให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะ เรียนรู้ว่า จิตของเราแต่ละคนนั้นมี อะไรที่เราสั่งสมมายาวนานไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนะ เพราะฉะนั้นนักจิตวิทยา นักจิตวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะ วิเคราะห์ว่าคนคนนี้เป็นยังไง ทำไมเขามีอาการเป็นอย่างนี้เช่นเคยถูก กระทำรุนแรงมาแต่เด็กๆเขาก็เลยมีสภาพจิตอย่างนี้ นะ เขามองได้แค่นั้นจิตวิทยาฝรั่งมองได้แค่นั้น นะแต่พุทธจิตวิทยา ของเรามันมองลึกไปกว่านั้น นะลึกยังไงว่า ก่อนที่จะถูกกระทำรุนแรงเงี้ยเขาเคยไปทำกรรมอะไรมา แล้วทำไมถึงมีผลต่อคนอื่น และคนอื่นที่อยู่รอบๆที่มีผลนั้นเคยทำกรรมอะไรร่วมกันมาอะไรเงี้ย นะมันลงลึกกว่านั้น นะ แต่ไอ้ตัวกรรมก็กลายเป็นรหัสพันธุกรรม นะ ของแต่ละคน มันดีเอ็นเอของแต่ละคนทำไมมัน จึงไม่เหมือนกัน นะ นักชีววิทยาบางคนนั่นก็บอกว่า มันมีแผนที่ DNA อยู่นะแต่ละคนมายังไง นะเทือกเถาเหล่ากอมาจากไหนอะไรเนี่ย นะลึกไปกว่านั้นซะอีกนะ เพราะฉะนั้น ของพุทธเราเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า เคยทำกรรมอะไรมาใครทำกรรมแค่นั้นเอง ยังลึกไปกว่านั้นอีกว่าอะไรเป็นตัวต้นเหตุที่จะทำให้ทำกรรมอย่างนั้น นะกิเลสตัวไหน นะโลภะโทสะโมหะ อะไรเงี้ย นะเป็นตัว สั่งให้กระทำ แล้วกิเลสพวกนี้มาจากไหน นะพอลงลึกไปจริงๆกลายเป็นว่าอ้าวมันไม่มีใคร นะมันไม่มีใครเป็นเจ้าของกิเลสมันไม่มีกิเลสของใคร กลายเป็นว่ามันเป็นกระบวนการของธรรมชาติทั้งหมดเลย นะที่เกิดการกระทำกรรมขึ้นมา แล้วส่งต่อให้มาเป็นผลแห่งกรรมทีนี้ผลแห่งกรรมก็คือ ตัวรูปตัวนามหรือตัวกายตัวใจของเรานี่แหละที่มัน เป็นอย่างนี้แต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน นะตัวกายภาพก็ได้รับแตกต่างกันมา ตาหูจมูกลิ้นกายของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันศักยภาพต่างกันนะ ตัวสมองตัวอะไรเงี้ยได้มาไม่เท่ากัน นะตัวประสาทสัมผัสทั้งหลายก็ได้มาไม่เท่ากัน พอไปดูถึงตัวจิตก็จะเห็นว่า จิตเองก็ไม่เหมือนกันอีกนะสั่งสม อุปนิสัย แตกต่างกันไป นะบางคนงกมากบางคน ขี้หงุดหงิดปิดง่ายอะไรก็แล้วแต่ คนก็หลงได้ง่าย สั่งสมมาไม่เหมือนกัน ในการอาการที่มันก็สั่งสมมาไม่เหมือนกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจาก กิเลสแต่ละตัวที่ นะ มีโอกาสเกิดได้บ่อยๆแล้วแต่ บางคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ยั่วให้เกิดโทสะได้บ่อยๆ ก็สั่งสม นะความเศร้าหมองของจิตเป็นชนิดเนี่ยมานะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดโลภะราคะ ตัณหาอะไรเงี้ยได้บ่อยๆนะสภาพจิตก็สั่งสมอาการพวกนี้มานะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดโมหะได้บ่อยๆ ความงมงายอะไรทั้งหลายเงี้ย นะมันก็สั่งสมแบบนี้มา มันจึงต่างกัน นะเพราะในตัวเหตุปัจจัยเลยกลายเป็นตัวต้นตอใหญ่ๆจริงๆว่าเหตุปัจจัยนี้มาจากไหน นะพอดูกระบวนการของธรรมชาติทั้งหมด นะปรากฏว่ามันไม่มีตัวหลักไม่มีพระเจ้าเป็นผู้สร้างนะหรือไม่มีอะไรเป็นผู้บงการให้เกิดขึ้น นะ อย่างเราพูดถึงเรื่องของหลักกระบวนการธรรมชาติก็ต้องพูดถึงตัวปฏิจจสมุปบาท เราบอกอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร นะหรือพูดภาษามนุษย์ธรรมดาธรรมดาคือความโง่ความไม่เข้าใจ ในชีวิตนี่แหละก่อให้เกิดความปรุงแต่ง ดีบ้างชั่วบ้างตามเรื่องกุศลมั่งอกุศลมั่ง นะที่เป็นอรูปฌานมั่งอะไรเงี้ย นะความปรุงแต่งก็ก่อให้เกิดตัว รับรู้ นะไอตัวรับรู้ว่าในรับรู้แต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกคือตัววิญญาณเนี่ย นะไม่เท่ากันยังไงเพราะเราจะรู้ในสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นอยากได้ยินแค่นั้นเอง นะ อย่างคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ย ก็จะสามารถรับรู้ไอ้สิ่งที่ชั่วๆเศร้าหมองแย่ๆอะไรได้ง่ายกว่าคนที่เขามองโลกในแง่บวก นะคนที่คิดดี นะมองโลกในแง่บวกก็จะมองข้ามไปที่มันร้ายๆเหล่านั้นแล้วก็ไปหามุมไปที่มันดีๆทั้งที่เป็นของสิ่งเดียวกันนั่นแหละ นะนี่ตัววิญญาณเองก็เป็นตัว รับรู้อย่างนี้นะ ตัววิญญาณเองก่อให้เกิดอะไร ก่อให้เกิดไอ้ตัวที่มาปรุงแต่งทั้งทางกายภาพด้วยทั้งทางวิญญาณนั้นด้วยคือตัวรูปตัวนาม นะ ถ้าใจดีมันก็ก่อให้เกิดรูปนามที่ดีถ้าใจไม่ดีก็ก่อให้เกิดรูปนามที่ไม่ดีตามมาหน้าตาก็เศร้าหมอง จิตใจก็เศร้าหมองอะไรเงี้ย นะมันอยู่ที่การรับรู้นั่นแหละว่าอยากจะรับรู้อะไร นั่นเอง พอมีนามรูปชนิดนี้มาก็ก่อให้เกิดตัว ที่จะ เชื่อมต่อกับโลก นะ เป็นตัว จะบอกว่าไงเป็นตัว social network ของจริงนะเชื่อมต่อ กับโลกทั้งหมดเลยนะ ตากระทบกับรูปนะประสาทตารับรู้สีต่างๆประสาทหูรับรู้เสียงต่างๆอะไรเงี้ย ก็เชื่อมต่อ นะ อย่างนี้เป็นต้นทีนี้พอมองไปถึงกระบวนการอย่างนี้แล้วก็มองว่าเอ๊ะถ้างั้นอวิชชาก็เป็นตัว ต้นตอใหญ่สิ แต่พอไปดูจริงๆเขาบอกว่าอวิชชาเองก็มีเหตุปัจจัยให้มันเกิดอีก คือตัวอาสวะทั้งหลายนะ เพราะในความที่เราเข้าไปหมกมุ่นครุ่นคิดกระทำอะไรย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ จนก่อให้เกิดเป็นอุปนิสัยนั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละคือตัวที่ก่อให้เกิดอวิชชา นะแล้วอาสวะตรงนี้มาจากไหน มันก็มาจากความทุกข์ทั้งหลายที่เราเจอเห็นไหม ชาติ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสความเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจทั้งหลายนี่แหละ พอมีความทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วอะไรเกิดตามมาถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ก็ก่อให้เกิดอาสวะ นะ การที่จิตมันไป หมักดองเอาความชั่วร้ายทั้งหลายไว้ในใจเนี่ยความไม่พอใจความไม่ยินดีความเศร้าหมองทั้งหลายไว้ในใจ นะเมื่อวานพูดให้ฟังว่าผู้เจ้าเองเนี่ยเป็นผู้เจ้าได้เพราะเห็นทุกข์นะเพราะรู้จักทุกข์ พอประสบกับทุกข์นะ ในทุกข์ของพระองค์ท่านกับทุกข์ของเรานี่มันอาจจะต่างกันนะ คนฉลาดนี่เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็มากระตุ้นให้ตัวเองมีปัญญาขึ้นมาแล้วอย่างเช่นเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ถามว่าเราเคยเห็นไหม เราก็เคยเห็นเอ๊ะทำไมเราไม่ฉลาดเหมือนพระพุทธเจ้านะ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็วิ่งหนีของเราใช่ไหมพยายามกลบเกลื่อนพยายามไม่รับรู้ แต่พระเจ้าเอามาน้อมพิจารณาก่อให้เกิดปัญญา ทีนี้พอ น้อมพิจารณาก่อให้เกิดปัญญาอย่างนี้แล้วแทนที่มันจะเป็นต้นเหตุให้เกิดอวิชชามันก็กลายเป็นว่าเป็นต้นเหตุให้เกิดวิชาขึ้นมาเพราะฉะนั้นกระบวนการของธรรมชาติก็เปลี่ยนทันทีเลยจากลบไปหาบวกขึ้นมาทันที นะจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้ขึ้นมาทันทีเลยอ๋อในทุกข์นี่ก่อให้เกิด ปัญญาขึ้นมาอย่างนี้นะแต่นี้พอมันรับรู้ตามความเป็นจริง มันนะพอมีวิชามันก็ก่อให้เกิดปัญญาประเภทที่มันรับรู้ตามความเป็นจริงขึ้นมานะก็ก่อให้เกิดนามรูปในเชิงบวกขึ้นมานะ ตามมาเป็นกระบวนอย่างนี้ นะ นี่คือจิตวิทยาแบบพุทธมันลึกซึ้งขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ย้อนกลับมาเรียนรู้ดูจิตตัวเองจนกระทั่งเข้าใจถึงกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่มันทำงานอยู่โดยปกติอย่างนี้แล้ว นะ มันก็เลยไม่มีเรื่องที่อะไรที่จะต้องมานั่งทุกข์กับมัน นะเห็นความทุกข์เห็นกระบวนการของความทุกข์เห็นธรรมชาติเห็นกระบวนการของธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติแล้วก็วางลงไม่เอาอะไรสักอย่าง รู้ก็ไม่เอาไม่รู้ก็ไม่เอา ทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอาอะไรเงี้ย นะเพราะเอาไม่ได้นะที่ไม่เอาเพราะมันเอาไม่ได้แค่นั้นเอง นะ สิ่งทั้งหลายที่คิดว่าจะเอามันก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งความคิดเองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสังเกตดูใจตัวเองเลย นะอยากจะกินโน่นอยากจะทำนี่นะ แป๊บเดียวมันเปลี่ยนอีกแล้วอย่างนี้ไม่ดีน่าจะอย่างง้นมากดีกว่านะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราไปวิ่งบ้าตามใจตัวเองนะ ประสาทกลับ นะฮะ ป่วนอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะหาความสงบสุขอะไรไม่ได้ นะ เพราะเวลาเรามาฝึกจิตนี่คือเวลาที่เราจะได้ นะไม่ เข้าใจมันนะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นะแล้วก็เลิกวิ่งตามกระแสของกระบวนการธรรมชาติที่มันไหลมันไปเรื่อยๆนะน้ำมันไหลก็อย่าไปวิ่งตามน้ำนะไปนั่งทุกโศกเมื่อไหร่มันจะไหลย้อนขึ้นมาทีจะไหลลงอย่างเดียวเมื่อไหร่จะไหลขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ทุกข์ตายแค่นั้นเอง มันไหลก็ยอมรับความการไหลของมันยอมรับว่าอ๋อมันต้องไหลจากที่สูงมาสู่ที่ต่ำ โดยกระบวนการธรรมชาติอย่างนี้อะไรเงี้ย นะยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะยอมรับมันได้แล้วก็ไม่ยุ่งสักเรื่องนะเป็นงั้น นะ สวดมนต์กัน